เบรก สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วครับกับช่างบอมออโต้ทรัควันนี้เตรียมส่งรถสามล้อนะฮะตัวนี้ลูกค้านำรถมามาเองนะครับยี่ห้อ เอส ที ซี นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับตัวนี้ ราคารถก็ เฉพาะตัวรถก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับนี่ลูกค้าทำตู้นะครับเอาไปขายน้ำอยู่หน้าหมู่บ้าน ตู้ลูกค้าจะเป็นสี ส้มนะครับลูกค้าสั่งว่าออกสีส้มเป็นพาสเทล ด้านหลังประตู ก็จะเป็นบานคาเฟ่มีบันไดท้ายให้ด้วยนะเนี่ยมีบันไดท้ายให้ด้วย ข้างๆรถสามล้อมันจะมีเวลาเรา ขึ้นไปขายรถขายของเนี่ยมันจะโยกทางร้านก็มีการติดตั้ง อ่าขาค้ำด้วยนะฮะนี่ขาค้ำเนี่ย สองข้างนะครับนี่มาดูอีกข้างหนึ่ง กันโยกนะฮะ ติดตั้งง่ายถ้าเป็นรถสามล้อทางร้านจะมีให้ทุกคันนะครับนี่ นี่เลยเนี่ยโยกโยกโยกนิดนึงแล้วก็ล็อกนะฮะนิ่งทีนี้อ่า มาเรามาเปิดรถ เตรียมส่งมอบแล้วครับลูกค้าอยู่ คลองคลองสี่ตรง คลองหลวงนะฮะ อยู่ใกล้บ้านเพราะว่าเขาขายไม่ไกล ด้านในนี่ จะเป็นสีครีมนะครับสีไข่ไก่ บานล็อกประตูท้ายเป็นแบบบานคาเฟ่จะมีกรอยู่ด้านในด้วยหนึ่งบานนี่ นี่นะครับดีใจสวยข้างในจะมีช่องเก็บของไฟด้านในเป็นสี warm จะมีสี่ดวง อ่ามีราง track light สองข้างนะมาเรามาเปิดดู เปิดบานข้าง บานข้างกด ล็อกตัวนี้ อ่าเกาะ เกาะเพื่อให้ ตัวป้าย เปิดขึ้นมา จะเกาะก็ได้ไม่เกาะก็ได้นะฮะนี่เปิดขึ้นไป ก็จะตั้งฉาก พร้อมกับไฟราง track light ด้านข้างเปิด ตัวนี้ อ่าดึง บาน ตัวกระบะข้างออกมานะครับตัวนี้จะมีบาร์บนล่างนะเลื่อนยกนิดนึงนะครับพาเคาน์เตอร์ออกมามันจะสุดอยู่ตรงยางพอดี นะครับตัวนี้บาร์ บาร์ข้างบนนะครับบาร์ล่างก็ปลดอืม รถอาจจะดูแคบแต่เวลาเปิดเราขยายออกนี่มันจะดูกว้างนะครับยืนสองคนขายของได้นะครับ นะ เอาปลดล็อก ปลดล็อกแล้วก็เกาะ เนาะ เกาะขวา มาเกาะซ้าย ด้านในเราจะมีมือจับนะครับนี่มือจับ มีมือจับปล่อยขึ้นไปเลยนะครับโช้คจะพาขึ้นไปราง track light มี ไฟอ่าปลด อ่ายกนะครับเลื่อนออกมา อืมนี่ บาร์ปลดล็อก นะครับ คลายนี่มีบาร์สองข้าง อ่า ด้านใน ด้านในตัวนี้เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูอ่าสาย ตัวสายเราจะมีให้ ยี่สิบเมตรนะฮะนี่ยี่สิบเมตรมาจ้ำกับปลั๊ก power อยู่ตรงนี้เลย อ่ามาจ้ำกับปลั๊ก power อ่าช่างวันเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กให้หน่อยนี่นะฮะเราจะมีสายยี่สิบเมตรลูกค้าเปิดตัวนี้ออกมาแล้วก็จ้ำเสียบปุ๊บแล้วก็ดันเข้านะครับ สายเรามียี่สิบเมตรนะฮะจ้ำกับไฟบ้านนะครับจ้ำกับไฟบ้านอย่าลืม ตัว ตัวบาน คาเฟ่ก็จะล็อกอย่างนี้ก็ได้นะครับล็อกแบบเปิดปิดอย่างนี้เพื่อจะเป็นการบังไม่ให้คนเห็นขาเราข้างในก็จะ มิดชิดดู ดูมิดชิดนะครับดูเป็นส่วนตัว อ่า เวลาเปิด ตัวนี้ก็จะมีถาดน้ำแข็ง อ่าเต้าเต้าถาดน้ำแข็งมาให้หน่อยนะ นะครับตัวนี้ก็จะมีบาร์ บาร์เพิ่มหนึ่งตัว บาร์เพิ่มหนึ่งตัวเพื่อความกว้าง ในการ วางของนะครับตัวนี้เบเกอร์น้ำก็อยู่ตรงนี้อ่าปั๊มน้ำอ่า ปั๊มน้ำ เราก็จะมีปั๊ม auto นะครับปั๊ม auto นี่ถังน้ำดีถังน้ำดีแล้วก็เป็นเป็นสายดูดลูกค้าก็สามารถจ้ำจาก อ่าไปเติมนี่จุกเติมอยู่นี่แล้วนี่ถังน้ำเสียนะครับลูกค้าก็ยกออกไปทิ้งตัวนี้เป็นการตกนะมันทำบานเลื่อนไม่ได้เพราะมันชิดมากเนี่ยถาดถังน้ำแข็ง ถาดถังน้ำแข็งตัวนี้ก็จะกว้างเพราะว่าลูกค้าต้องการเอาถังน้ำแข็งมาใส่เราก็จะหลบเวลามันจะเวลาปิด ก็คือเราจะคิดว่าตอนปิดนะฮะตอนปิดว่าเราจะเก็บยังไงเพราะรถมันค่อนข้างจะแคบแล้วก็ทำถาดน้ำแข็งให้นะครับตัวนี้ก็วางเราจะออกมานิดหน่อยตัวนี้ก็สามารถวางของขายได้นะ นี่ก็มีบาร์นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่จะขายนะครับก็เลื่อน เสิร์ฟได้เลย ตัวนี้เบเกอร์นะครับมี main ไหมนะมีมีกันดูดด้วยนะครับมีสวิตช์นี่มีเต้าเสียบ เปิดสวิตช์หนึ่งสองสามอยู่นี่ ปลั๊ก เรามีให้สองจุดนะครับเป็นปลั๊กปลั๊กกาวฝั่งนี้ช่องเก็บของนี่ฝั่งนี้ก็จะปล่อย ปล่อยโล่งไม่มีบานเลื่อนมีการตกนะครับลูกค้าสามารถวาง ขวดน้ำขวดอะไรโชว์ได้เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบานเลื่อน เป็นบานเลื่อน นะนี่เป็นบานเลื่อนไว้เก็บของที่มิดชิดนะครับตรงหัว ตรงหัวนี่ก็เก็บของได้นะครับตรงหัวนี่จะกว้างอ่ะ โอเค ก็ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะฮะ ค้าขายร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ตลอดปี หกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับนะขอให้น้องเขามาถ่ายรูปรายละเอียดข้างในให้ชัดๆนะครับ โอเค ก่อนปิดคลิปนะครับ ทางร้านมีผลิตภัณฑ์ขายนะครับ เป็นน้ำยำแซ่บ หยิบยำ by เจพรนะครับ ทางร้านทำเองนะครับ ไม่มีสารกันบูดนะครับยำได้ทุกอย่างยำแซลมอนยำปลาหมึกทำเป็นน้ำราดของ อะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ ลองฝากสินค้าด้วยนะครับ ถ้าจะ ชิมก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สาม แปด หก สอง หก ด้วยครับ ฝากด้วยครับ น้ำยำแซ่บ by เจพรครับ